พอได้มาถึงยุคนี้พญามารเนี่ย เอากิเลสไปใส่มนุษย์มาเข้ามาเข้าทีละนิดทีละนิด คนก็ค่อย ห่างศีลธรรมไปคือศีลธรรมนั้นไม่ได้เสื่อมแต่ใจคนเสื่อมจากศีลธรรม เพราะกิเลสเข้าไปบังคับ ทีละนิดทีละนิด ถ้าจับหลักได้คือมารพยายามจะดึงใจของมนุษย์เนี่ย ให้ออกนอกตัว นี่เนาะ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ ฝ่ายบุญหรือฝ่ายพระ ก็พยายามดึงใจของมวลมนุษยชาติให้เข้าไปอยู่ในตัว สวนทางกัน เราคงได้ยินคำว่าให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวบ้าง ที่คนโบราณโบราณโบราณผู้ใหญ่ท่าน มักจะพูดอย่างนี้นะถ้าใจเรามาอยู่กับตัวได้ใจก็ใสใจก็สบายใจก็จะอยู่ในศีลในธรรม มีความสุขหล่อเลี้ยงใจ และขยายมาที่กาย และขยายมา สู่สิ่งแวดล้อม นี่นะจ๊ะ เนี่ยมาสู่ตั้งแต่อากาศโลกขันธโลกสัตวโลกจากใจถึงอากาศโลกโน่น นี่ไง เพราะฉะนั้นตอนนี้แม้อยู่ในยุคที่มนุษย์เสื่อมจากศีลธรรม สิ่งแวดล้อมเป็นมีมลพิษ เป็นพิษ เราก็สามารถดึงกลับได้นี่ ก็แค่นำใจทุกคนกลับมาสู่ภายใน สู่ศีลธรรมภายใน แล้วเราสามารถนี่นะ ทำให้ ยุคที่มีความสุขในสมัยหน้านี่นะเกิดในสมัยนี้ได้